เบิ่งจ้ะพี่น้องมาสะออนกับเอ่อหอมป่าซอยกันค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ หอมป่าหลายหลายป่านี่แห่งป่าใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่งติ เต็มอากลากอยู่พี่น้องจ้าป่านี่แห่งกำลังออกงามค่ะดอกจุ่มๆเต็มเลยค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะพี่น้องป่าบักใหญ่เลยไม่แมนไปเมิดเลยค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะออกไปเมิดป่าเลยค่ะป่าใหญ่ขนาดเลยจ้ะ พุ่นน่ะมีแต่ป่า มีตั้งแต่ป่าหอมทั้งนั้นค่ะพี่น้อง หอมป่าค่ะ ติแม่นเมิดเลยค่ะพี่น้องนี่มาเก็บซอยยายนงเน่พี่น้องมาขึ้นหลายค่ะแต่ นี่จ้ะ พูดน่ะแม่นมีแต่ป่าหอมทั้งนั้นค่ะพี่น้อง ออกเต็มป่าเลยพูดน่ะ บ่อึดบาดที่นี่บ่อึดพูดน่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อผู้ใดอยากได้หอมป่าไปผัดน้ำมันหอยแซ่บๆค่ะดอกหอมดอกหอม เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ อ่อนอั่วรั่วงามๆเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ดอกอากลากอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่จ้าพี่น้อง เนี่ยมาเก็บซอยกันค่ะงามๆค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เก็บบ่หมดดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ยายนงสะออน ตาแตกเลยมื้อนี้สะออนหลายเสียดายบ่ได้พาไผมานำมาผู้เดียวค่ะพี่น้องสะออนอยู่ผู้เดียว อ่ะ เก็บอยู่นี่ล่ะคอยอยู่นี่บ่ไปไสดอกมื้อนี้ โอ้ยสะออนคักสะออนแน่ค่ะพี่น้องจ้า ดอกตุ้มๆงามๆเลยค่ะพี่น้องมึงแน่ จ้า แม่ข่อยสิเอาไปจังใดไหวนี่จ้ะพี่น้อง ข่อยสิมาเก็บเอาไม้บ่มือรุ่นมาคือสะออนแห้งแต่ นี่จ้า อ่ะคอยเก็บข้านอยู่นี่ล่ะข่อยบ่ไปใส่ดอกมันหนาหลายมัน นี่จ้ะพี่น้องมึงแน่ มือนึงก็จับกล้องบ่มีหมองอัน บ่บ่มีหมองว่างกล้องค่ะพี่น้องได้เก็บมือเดียวได้ซ่า นี่จ้ะปลาบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ แห้งงามคักปลานี่มาสะอ่อนปลานี่แห้งงามคักเอาว่างไว้ก่อน เก็บว่างไว้นี่ก่อนจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่ สะอ่อนหลาย ข่อยบ่กลับบ้านง่ายดอกมื้อนี่ข่อยสะอ่อน นี่จ้ะ มาเด้อพี่น้องดอกอ่อนๆงามๆเลยค่ะทั้ง ทั้งนี้ทั้งนี้ หักเปาะแปะเปาะแปะจ้า เก็บบ่หมดเป็นดอก มันหลายหลายมันทีค่ะพี่น้อง นี่ หักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะจ้ะพี่น้องมึงติ เออ อ่ะเหยียบยำกับพ้องกัน สะออนหลาย อ่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ยสะออนสะออน ไปหูมองหูปลามันแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหูมองแล้ว พี่นาสิส่วนหมูมาเก็บค่ะพี่น้อง หูมองหูปลามันแล้ว มันหลายคักหลายแน่ซะ มาเด้อมาเด้อใครอยากเก็บ โอ้ข่อยอยากเอาอันหมอลำมาเปิดข่อยอยากเอาดนตรีมาเปิดฟ้อนใส่ดิ สะออนหลาย โอ้ยสะออนสะออนพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ขาวเพียกเพียกอยู่ค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ คือสะออนบ่ค่ะเบิ่งแหน่ อ่ะ นั่งเก็บเอาอยู่นี่ข่อย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บซอยกันค่ะพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อ ดอกได้ก็เป็นแต่ได้เก็บ บ่มีไผมาพ้อจ้าพี่น้อง ตอนมันป่านี่มันอยู่อัน บ่มีไผมาเจอเลยค่ะพี่น้อง หรือว่าเขาอันเจออยู่แต่ว่าเขาอันบ่รู้จัก นี่ค่ะ ตอนแรกยายน้องก็บ่รู้จักดอกค่ะ ที่นี่เห็นอันเห็นเขาเจ้าเก็บ อันลงเฟซลงหยังค่ะก็เลยอัน มาลองมาเบิ่งมีอีหลีแม่ค่ะพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน เบิ่งจ้ะพี่น้อง สะอ่อนบ่ค่ะพี่น้อง อืม จักแม่นใบหรือจักแม่นดอก อ่ะห่าวเอาไปเมิดนี่ล่ะค่ะพี่น้องไปเลือกเอาอยู่เฮือนเอา อือ ไปปลูกไว้เฮือนจังสิบ่ได้บ่ได้มาเก็บปีหน้าแต่ว่าก็มาคือเก่าล่ะ โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะ สะอ่อนเด้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมือก็ได้ มือโดนกล้อง มือโดนโทรศัพท์ อ่ะ อ่อนๆอ่อนๆเลยพี่น้องปลานี่แกมันอ่อนคักอ่อนแหน่กำลังออกใหม่ๆ ข้อยสิห้าวไปเทิงต้นมันนี่บ่ฮึ นี่เก็บแล้วก็ยังยังคือเก่าอยู่นี่แม่ เก็บบ่หมดเป็นนี่ห้าวไปเทิงต้นมันนี่บ่ไปเลือกเอาอยู่เฮือนเอาเนาะ อืม อืมเก็บแล้วก็ยังยังคือเก่าอยู่พี่น้อง อู้หลายคักหลายแน่ นั่งอยู่นี่บ่ไปไส โอ้ข่อยจักสิเก็บจั่งใดหลายคักหลายแน่พี่น้องจ๋า ข่อยสิลกเอาเทิงอันนี้มันดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลกเอาเทิงอัน นี่แม่จ้า นี่ นี่ลกเอาเทิงหัวมันเนาะ ถ้าแต่เก็บหลายมันอันนั้นอ้าขาดก็มีจ้ะพี่น้องมันขาด นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยมันก็ อ่า นี่ ห้าเอาไปทั้งอันนี้มันนี่ค่ะ นี่จ้ะ ถ้าแต่เก็บแต่ยอดยอดแต่ดอกมันอยู่นี่มันบ่ได้ดอก ห้ามันไปเมิดนี่ไปเลือกเอาอยู่เฮือนเอานี่จ้ะ อืม อืม อ่ะไว้ดีจ้ะพี่น้องไปที่นี่ นี่ลกเอามันจังซี่เลย นี่ค่ะ อืม มาที่นี่ ใส่วิธีแล้วลกเอามันจังซี่ละ โอ้ยทั้งขาดพร้อมกัน อืม อืม ขาดกระสร้างหัวมันหลายอยู่ดอกเต็มป่านี่ นี่ค่ะพี่น้อง มึงติ ข่อยสิห้าวเอาแบบนี้ดอกแบบที่นี่ข่อยสิบ่เก็บเอายอดเอาดอกมันดอก ไปห้าวห้าวเอาไปเลือกอยู่เฮือนเอา นี่ ลกเอาจังซี่เลยจ้า นี่เห็นบ่ ลกเอาแบบนี้เลยบาดที่นี่หูวิธีแล้ว นี่ เดี๋ยวปันไดบาดที่นี่พี่น้อง เบิ่งนี่จ้า งามบ่พี่น้อง อืม โอ้โหรักแล้วบาดที่นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้จะว่าคนขี้ทัง <laughs> โอ้ย โอ้ย อยากหัวเจ้าของเลย เอาหัวอยากหัว หลายหลายพี่น้องหลายจะสิเก็บวิธีใด จะไปเก็บหม่องนี้กัน หม่องนี้แฮ่งหลายคักค่ะ วางไว้นี่ก่อน โอ้ย เก็บวิธีใดแน่เนาะ หลายหลายบ่ฮู้คำสิเอา ถอนเอามันหมดนี่ล่ะ นี่ ถอนเอาทั้งต้นทั้งโคนมันนี่ แต่สะอ่อนคักสะอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งนี้เบิ่งนี่ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เอาหม่องใด มันหลายหลายบ่อึดหลายก็ได้ อือ ถอนมาจังซี่เลย มาเด้อพี่น้องใครอยากเก็บ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ เอ้าเหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่บ่อึดหลาย ก้อนก็เหยียบ สิถอนเอาแต่กอใหญ่ดอกค่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง โอ้ย ไปหาตะกอใหญ่ๆดอกเลือกได้มันบ่อึดมันเลือกได้จ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง มามาพ้อดอนนี้อีกแล้วจ้าพี่น้อง อ่ะค่อยเก็บเอา นี่ค่ะ พ้อดอนนี้อีกแล้วโอ้ยสะอ่อนค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาพ้อดอนนี้อีกแล้วกำลังงามกำลังงามดอนนี้แห่งงามค่ะค่ะพี่น้องจ้า เอ้ยหักโป๊ะโป๊ะสะอ่อนสะอ่อน หักเอาโป๊ะโป๊ะเลยค่ะพี่น้องเอ้ยดอกอ่อนก็หลายหลายค่ะพี่น้องคุณน่ะออกใหม่ หักโปะโปะจ้า เออสะออนคักสะออนแน่ค่ะพี่น้อง อืม มื้อนี้ข่อยละมันคักพี่น้อง เข้าป่ามื้อนี้ได้แต่ของ อัน ได้แต่ของป่าหลายอย่างค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญมื้อนี้ได้อันนี้หลายที่สุดค่ะ นี่ค่ะ ได้ดอกหอมหลายมื้อนี้ พ้อหลายดอนค่ะพี่น้อง มันมีเป็นดอนเป็นดอนเลยค่ะ อ่า ดอน แต่ละดอนละดอนนี่โอ้ย ขาวเปียกเปียกอยู่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ